สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a card นะคะ กับคำถามที่ว่าเขารู้สึกยังไงกับเราค่ะ กติกานะคะ มีไพ่เลือกทั้งหมด สาม กอง กองที่ หนึ่ง กองที่ สอง และกองที่ สาม ตั้งสมาธิและเลือกมา หนึ่ง กองค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่ หนึ่ง นะคะ คุณได้ไพ่นะคะ Eight of Swords Six of Pentacles และอีกใบหนึ่งนะคะ เป็น Ace of Wands ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เขามองว่าเรากับเขาอะค่ะ เป็นคนที่มี passion ต่อกันนะคะ ต้องการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนะคะ ต้องการเสียสละแล้วก็เริ่มต้นความสัมพันธ์ค่ะ มีความรักนะคะ มีความเสียสละต่อกันนะคะ แล้วเป็นคนที่ต่อยอดกันไปได้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ คุณได้ไพ่นะคะ Two of Cups The Lover และอีกใบหนึ่งนะคะ เป็น The Chariot ค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ เขารู้สึกรักคุณค่ะ เขามองว่าคุณนะคะ เป็นคนที่มี give มี take นะคะ รักมารักตอบนะคะ แล้วก็ต้องการประคับประคอง ต้องการไปถึงเป้าหมายนะคะ ความสุขความสำเร็จร่วมกันค่ะ ถือว่าเป็นความรักที่ดีนะคะ มองเราเป็นคู่ครองที่ดีได้ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ คุณได้ไพ่ Devil นะคะ Nine of Swords และอีกใบหนึ่งนะคะ เป็น Four of Swords ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ เขานะคะรู้สึกคลั่งรักกับคุณค่ะ Devil เนี่ยบ่งบอกถึงความหมกมุ่นนะคะ บ่งบอกว่าคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วก็ได้นะ แล้วก็มารู้สึกชอบนะคะ ตัวของ Nine of Swords ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกถึงความเครียดวิตกกังวลหรือคลั่งรักคุณมากๆค่ะ ถ้าเป็นคนโสดแล้วเขาเข้ามาเนี่ยอาจจะต้องระวังไว้นิดนึงนะคะ ว่าเขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้ว แต่ว่ามาคลั่งรักในตัวเราค่ะ ตัวของ Four of Swords ขึ้นมาค่ะ บ่งบอกว่าเขากำลังคิดทบทวนอยู่ค่ะ ว่าจะเอายังไงดีนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามค่ะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ ก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์บอกกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดหัวใจ กดติดตามลูกตาลไว้ และอยากได้ topic อะไร เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ